ที่จังหวัดมุกดาหารครับได้มีการต้อนรับนะครับนายฟานจีทันนะครับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยพร้อมคณะครับ นายวรยานบุญนาราชครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับได้ให้การต้อนรับนายฟานจีทันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยพร้อมคณะในโอกาสขอเข้าเยี่ยมคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเพื่อจะหารือและกระส่งเสริมความร่วมมือระหว่างจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดต่างๆของเวียดนามอีกทางเป็นการกระชับความสัมพันธ์ดีๆระหว่างทั้งสองประเทศโดยได้มีการหารือทำความเข้าใจกับสภาวะเศรษฐกิจของทั้งจังหวัดมุกดาหารและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งการค้าชายแดนแรงงานความยากจนและการพัฒนาเศรษฐกิจในด้านอื่นๆที่จะนำไปสู่โอกาสใหม่ๆของความร่วมมือระหว่างไทยกับเวียดนามเพื่อเติมเต็มโครงสร้างพื้นฐานของไทยและการเชื่อมโยงกับประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ที่จะซอยกันนะครับในการส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางการค้าในลุ่มแม่น้ำโขงต่อไปครับ